คาถาว่าด้วยการเสพและไม่เสพพาลและบัณฑิต ส่วนความพิสดารในคาถาที่หนึ่งนี้ดังต่อไปนี้การไม่คบความไม่มีคนพาลนั้นเป็นเพื่อน ความไม่เข้าพวกด้วยคนพาลชื่อว่าการไม่เสพ สัตว์เหล่าใดเหล่าหนึ่งผู้ประกอบด้วยอกุศลกรรมบถสิบประการมีปาณาติบาตเป็นต้นชื่อว่าคนพาล อีกประการหนึ่งครูทั้งหกคือปุรณกัสสปะมัคคลิโคสานิครนนาตบุตรสัญชัยเวลันทบุตรปกุฏฐกัจจายนะอาชิตะเกสกัมพล และปาปบุคคลเหล่าอื่นจากครูทั้งหกนั้นมีพระเทวทัตและพระโกกาลิกะภิกษุเป็นต้น พึงทราบว่าภิกคนพาลจริงอยู่คนเหล่านั้นแม้ทั้งหมดท่านเรียกว่าคนพาลเพราะไม่เป็นอยู่ด้วยความเป็นอยู่ด้วยปัญญาเป็นอยู่ด้วยอาการสักว่าหายใจด้วยเหตุนั้นในอรรถกถาท่านจึงกล่าวว่าชนเหล่าใดเป็นอยู่อธิบายว่าดำรงชีพอยู่ด้วยอาการสักว่าลมหายใจเข้าออก หาใช่เป็นอยู่ด้วยปัญญาอันประเสริฐไม่เหตุนั้นชนเหล่านั้นจึงชื่อว่าพาล แม้ในสัตถินีติปกรณ์ท่านก็กล่าวไว้ว่าพละธาตุเป็นไปในอรรถว่าปราณปราณก็คือความเป็นอยู่และการหายใจ ผู้ใดย่อมเป็นอยู่คือยังหายใจเข้าหายใจออกอยู่ มีคำที่ท่านกล่าวไว้ว่าดำรงชีพอยู่ด้วยอาการสักว่าหายใจเข้าออกหาเป็น อยู่ด้วยปัญญาอันประเสริฐไม่เหตุนั้นผู้นั้นจึงชื่อว่าพาล ส่วนลักษณะคนพาลพึงทราบด้วยอำนาจทุจริตมีความคิดเรื่องที่คิดชั่วเป็นต้น จริงอยู่คนพาลแม้เมื่อคิดย่อมคิดแต่เรื่องที่คิดชั่วด้วยอำนาจอภิชฌาพยาบาทและมิจฉาทิฏฐิถ่ายเดียว แม้เมื่อพูดก็พูดจำเพาะแต่คำพูดที่พูดชั่วต่างโดยวจีทุจริตมีมุสาวาทเป็นต้น แม้เมื่อทำก็ทำจำเพาะแต่กรรมที่ทำชั่วด้วยสามารถแห่งกายทุจริตมีปาณาติบาตเป็นต้นด้วยเหตุนั้นทุจริตทั้งหลายมีความคิดเรื่องที่คิดชั่วเป็นต้นของเขาท่านจึงเรียกว่าพาลักษณะเพราะคนพาลเป็นเหตุอันบุคคลกำหนดคือรู้กันได้ เรียกว่าพาลนิมิตเพราะเป็นเหตุแห่งการหมายรู้คนพาลและเรียกว่าพาลประธานเพราะคนพาลประพฤติไม่ขาด ด้วยเหตุนั้นในพาลบัณฑิตสูตรในอุปริปันธาตพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย พาลักษณะพาลนิมิตพาลประธานของคนพาลสามประการเหล่านี้สามประการอะไรบ้าง ภิกษุทั้งหลายคนพาลในโลกนี้ย่อมเป็นผู้คิดแต่เรื่องที่คิดชั่วพูดแต่คำพูดที่ชั่วทำแต่กรรมที่ทำชั่ว สัตว์ผู้ประกอบด้วยอกุศลด้วยกุศลกรรมบถสิบมีเว้นจากการฆ่าสัตว์เป็นต้นเหล่าใดเหล่าหนึ่งชื่อว่าบัณฑิต อีกประการหนึ่งพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระมหาสาวกแปดสิบและพระสาวกของพระตถาคตเหล่าอื่น ครูสุเนศและกิตติดาบทเป็นต้นในอดีตกาลพึงทราบว่าบัณฑิตท่านเหล่านั้นแม้ทั้งหมดเรียกว่าบัณฑิตเพราะดำเนินไปในประโยชน์ทั้งหลายด้วยปัญญาคติด้วยเหตุนั้นในอรรถกถาท่านจึงกล่าวว่า เหล่าชนที่ชื่อว่าเป็นบัณฑิตเพราะดำเนินไปอธิบายว่าไปในประโยชน์อันเป็นไปในภพนี้และภพหน้าด้วยญาณคติ แม้ในสัทธินีติปกรณ์ท่านก็กล่าวไว้ว่าปฏิธาตุเป็นไปในความไป ปัญญาใดย่อมดำเนินคือไปในประโยชน์ทั้งหลายแม้อันสุขุมคือทราบอาการเป็นต้นว่าความบีบคั้นแห่งอริยสัจมีทุกข์เป็นต้น เหตุนั้นปัญญานั้นจึงชื่อว่าปัญญา ผู้ไปคือผู้ดำเนินไปได้แก่เป็นไปด้วยปัญญาที่ชื่อว่าปัญญาเหตุนั้นจึงชื่อว่าบัณฑิตอีกอย่างหนึ่งปัญญาที่ชื่อว่าปัญญาของผู้นี้เกิดพร้อมแล้วเหตุนั้นผู้นี้จึงชื่อว่าบัณฑิต ผู้ชื่อว่าบัณฑิตเพราะดำเนินไปคือไปด้วยปัญญานคติ ส่วนลักษณะบัณฑิตพึงทราบด้วยสามารถแห่งสุจริตมีความคิดแต่เรื่องที่คิดดีเป็นต้นที่ตรัสไว้ในพาลบัณฑิตสูตรอย่างนี้ว่าภิกษุทั้งหลาย บัณฑิตลักษณะบัณฑิตนิมิตบัณฑิตประธานของบัณฑิตสามประการเหล่านี้สามประการอะไรบ้าง ภิกษุทั้งหลายบัณฑิตในโลกนี้ย่อมเป็นผู้คิดแต่เรื่องที่คิดดีพูดแต่คำพูดที่พูดดีและทำแต่กรรมที่ทำดี ก็คำว่าสุจินติตะจินตีเป็นต้นบัณฑิตพึงประกอบด้วยสามารถแห่งสุจริตมีมโนสุจริตเป็นต้นฉะนี้แล